โชคดีทั้งหมด 6 ท่านในช่วงนี้นะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณลำไยไหทองคำ สวัสดีค่ะ วิเรามาในธีมดอกไม้เหมือนกันเลยละค่ะ อ่ะตอนนี้นะคะขอเรียนเชิญค่ะผู้โชคดีนะคะ ขึ้นมารับ voucher ด้านบนเวทีและขออนุญาตถ่ายภาพรวมเลยนะคะ ถ่ายภาพรวมเลยเนาะเป็น group shot นะคะ เรียนเชิญนะคะ ได้รับ gift voucher ค่ะ มูลค่า 15,900 บาทนะคะ เดี๋ยวเป็น group shot เลยนะคะ เดี๋ยวทีมงานช่วยแจกให้ก็ได้นะคะ โอเค ถ่ายรวมเลยไหมคะ รับทุกท่านเลยไหมคะ รับไว้ในมือทุกท่านเลยเรียนเชิญด้านบนเวทีได้เลยค่ะ เรียนเชิญทุกท่านด้านบนเวทีเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราถ่ายภาพร่วมกันสักนิดนึงเนาะ โอเค พี่พี่ขายืนชิดๆกันสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ทุกท่านถือ voucher ไว้ ยิ้มสวยๆ มองขึ้นมาที่กล้องกลางก่อนได้เลยจ้า อ่ะเดี๋ยวมองกล้องกลางนะคะหนึ่งสองสามอ่ะอีกรูปหนึ่งที่ขอเป็น mini heart ค่ะ mini heart น่ารักน่ารักแบบนี้มองกล้องนะจ๊ะหนึ่งสองสาม มีกล้องไหนเพิ่มเติมอีกไหมคะ เรียบร้อยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้านบนเวที และขอเสียงกรี๊ดให้กับน้องลำไยหน่อยแล้ววู้ เดี๋ยวให้น้องลำไย พักสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็เราจะได้